ชีวิตนอกเข็มของนาฬิกา ได้พักผ่อนคลายที่ตรงนี้ เลือดลมแล่นไหลหัวใจชื่นดี คือที่ที่แสนรื่นรม
สวัสดีครับผมครูเดชนะครับวันนี้ก็มีกิจกรรม มาประชาสัมพันธ์นะครับในเรื่องของการต่อยอดการนวดไทยให้ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับก็คืองานอบรม workshop ของสมาพันธ์โลกนวดไทยและสปา ซึ่งในงานนี้จะจัดขึ้นวันที่ 4-5 สิงหาคมและต่อด้วยการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยในการอบรมครั้งนี้นะครับจุดประสงค์หลักก็คือเพื่อต้องการเผยแพร่ความรู้ด้านศาสตร์การนวดไทยในหลักสรีรวิทยากองธาตุทำให้เขามีความรู้มากยิ่งขึ้นมีภูมิรู้มากยิ่งขึ้นก็เลยจัดอบรม ในวันที่ 4-5 สิงหาคมนี้ขึ้นมาก็จะมีอาจารย์บุญมีโพไพจิตรและก็ครูเดชเป็นวิทยากรหลักในการอบรมของ สมาพันธ์
เหนื่อยล้ามาจากที่ไหน ก็รู้ว่ามีที่นั้นรออยู่เสมอ ชีวิตนอกเข็มของนาฬิกา ได้พักผ่อนคลายที่ตรงนี้ เลือดลมแล่นไหลหัวใจชื่นดี คือที่ที่แสนรื่นรม
สิ่งที่ได้รับแน่ๆก็คือการนวดในเชิงหลักสรีรวิทยา การนวดอย่างมุ่งเน้นให้คนเนี่ยปลดล็อกอาการต่างๆนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ คนจะทวินหาในการที่จะ เพิ่มพูนความรู้ในการประกอบอาชีพเพื่อเผยแพร่ความรู้ให้กับคนที่เขาสนใจเพื่อจะนำไปช่วยเหลือคนในอนาคต แต่ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการฝึกฝนนะครับทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการฝึกการพัฒนาทีนี้ใครจะฝึกมากฝึกน้อยหรือใครจะปฏิบัติในเชิงของตัวเองแล้วก็เอาความรู้ใหม่มาผสมผสาน วันที่ 4 5 6 สิงหาคมเนี่ยเป็นนิมิตหมายอันดีในการที่จะ เปิดโลกทัศน์เปิดความรู้ใหม่ๆอย่างเช่นกองธาตุคัมภีร์เส้นสายหรือนวดตามหลักสรีรวิทยา จะมีพวกกระดูกกล้ามเนื้อสัมพันธ์ สิ่งเหล่านี้ถ้าท่านเข้าใจ มันจะตอบโจทย์ได้ง่ายมากครับผม